เบิ่งกระจ่าเดี๋ยวเบิ่งห้างมดแดงก่อนเคยมีอยู่เด้ ปีนี้ก็เคยมีอยู่แต่ว่าปีนี้คือบ่เห็นห้างบุ เขาเจ้า พอแล้วพอแล้ว พอแล้วจ้ะพอแล้ว พอแล้วพี่น้อง เออ มาหากินกัน โอ้ยห้างไงเบลอเลยพี่น้อง แต่มันใครแย่ตอนนี่หมานแท้ละเอา ปุ่นปุ่นห้างบักไงเลยพี่น้องเดี๋ยวเห็นบ่น้ออยู่ทั้งเทิงปุ่น สองห้างบักไงเบลอเลย นาเห็ดเฮ็ดต่อกสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดคือเก่าเลยจ้าเดี๋ยวเห็นบ่น้ออยู่ทั้งเทิงปุ่น สองห้างบักไงเบลอเลย นาเห็ดเฮ็ดต่อกสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดคือเก่าเลยจ้า รังมดแดงอยู่จ้า รังมดแดงพาพี่น้องชมธรรมศาสตร์ก่อนจ้า ธรรมศาสตร์ธรรมชาติ เดือน3เดือน4เดือน5ก็เป็นย่ำที่ยายต่อหาไข่มดแดงเลยจ้ะเนาะหาของป่า เป็นชีวิตประจำวันนะจ้ะเนาะ พอแล้วพอแล้ว พอแล้วจ้ะพอแล้ว พอแล้วพี่น้อง เออ มาหากินขึ้นดงคือเก่าเจ้าจ้าขึ้นดงคือเก่า หากินคือเก่าจ้า เจ้านี่บ่ได้ไล่สดดอกจ้า เส้นสั้นหมดคลิปหน้ากสิพาพี่น้องขึ้นป่าขึ้นดงคือเก่าเลยจ้า ขอบคุณจ้าที่รับชม เฮ็ดต่อไปกันเด้อจ้าไปหากินก่อนจ้าพอแล้วพอแล้ว พอแล้วจ้าพอแล้ว พอแล้วพี่น้อง เออ มาหากิน สวัสดีจ้า เช้านี้ยายต่อกะ หมดอายุว่าสัน ตกใจหมดเลยโอ้ยว่าสิบริหารบ้านเราหน้าแรง โอ้ เมืองกระจ่าเมืองนี่ เมืองห้างมดแดงกระจ่าอยู่กกพอก อันนี้มันย่ำหนาแรงเนาะจ้ะเดือน3เดือน4เส้นสั้นหมดอายุว่าสั่นโอ้ยตกใจหมดพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่น้ออยู่ทั้งเทิงคุณ สองห้างบักไงบ่เลยเลย นาเห็ดเฮ็ดต่อกสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดคือเก่าเลยจ้าหมดอายุว่าสั่น ตกใจหมดเลยโอ้ยว่าสิบ่ได้ นี่บ่น้อ มดแดงก็ขึ้นเด้อพี่น้องมาสู้ทางมันเนาะ นี่บ่บุพี่น้อง คลิปหน้ากสิพาพี่น้องขึ้นป่าขึ้นดงคือเก่าเลยจ้า ขอบคุณจ้าที่รับชม เฮ็ดต่อไปกันเด้อจ้าไปหากินก่อนจ้า อันนี้มันย่ำหนาแรงเนาะจ้าเดือน3เดือน4ยายต่อไปหากินหาอยากนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องส้มไปเรื่อยๆจ้า อุ้ยพ้อฮังไงเด้อพี่น้องบ้าน ตอนนี้อยู่ท่งจ้ะ อยู่ท่งอยู่นา เพื่อนๆ คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคนเด้อ ตกใจหมดพี่น้อง เส้นสั้นหมด เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 ก็เป็นยามที่ยายต่อหาไข่มดแดงเลยจ้ะเนาะ หาของป่า เป็นชีวิตประจำวันนะจ้ะเนาะ อันนี้มันยามหน้าแล้งเนาะจ้ะ เดือน 3 เดือน 4 หาอยากตามฤดูกาลนะจ้ะเนาะ หากินหาอยากตามฤดูกาล เส้นสั้นหมดอายุว่าซั่น โอ๊ย ตกใจหมดพี่น้อง เส้นสั้นหมดอายุว่าซั่น โอ๊ย ตกใจหมดพี่น้อง บ้าน อุ้ย ฮังใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่น้อง แต่แม่นไข่ยายต่อนี่หมานแท้ละ เอา พุ่น พุ่น ฮังบักใหญ่เลยพี่น้อง จ้า ขอบคุณจ้าที่รับชม บ๊ายบายจ้า คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วจ้า พอแล้ว พอแล้วพี่น้อง เออ มาหากิน ขึ้นดงคือเก่าเจ้าจ้า ขึ้นดงคือเก่า หากินคือเก่าจ้า เช้านี้บ่ได้ไลฟ์สดดอกจ้า เส้นสั้นหมดหนาเพื่อนๆ เนาะ เพราะว่าไม่เก่งโทรศัพท์เนาะ ตอนนี้ก็มาหาต่อกับไปเก็บเห็ด วิถีชีวิตเนาะ ชาวไร่ชาวนาเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย ฮังบักใหญ่เด้อพี่น้อง สองฮังเลยจ้ะ พี่น้องสิหมดอายุว่าซั่น ตกใจหมดเลย โอ้ย ว่าสิบ่ได้ สวัสดีจ้า เช้านี้ยายต่อกะ ตอนนี้อยู่ท่งจ้ะ อยู่ท่งอยู่นา เพื่อนๆ คิดถึงเพื่อนๆ ทุกคนเด้อ ตกใจหมดพี่น้อง เส้นสั้นหมด นี่บ่น้อ มดแดงก็ขึ้นเด้อพี่น้อง มาซูนทางมันเนาะ นี่บ่บุพี่น้อง ยายต่อไปหากินหาอยากนี่เนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องชมไปเรื่อยๆ จ้ะ อุ้ย พ้อฮังไงเด้อพี่น้องบ้าน หมดอายุว่าซั่น ตกใจหมดเลย โอ้ย ว่าสิบ่ได้จ้า ขอบคุณจ้าที่รับชม บ๊ายบายจ้า คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วจ้า พอแล้ว พอแล้วพี่น้อง เออ มาหากิน ตัดออกเนาะ พาพี่น้องชมธรรมชาติไปเรื่อยๆ ก่อนเด้อจ้าเด้อ บ่มีคลิปลงจ้า ก็ลงนี่ละ <laughs> ลง เส้นสั้นหมดอายุว่าซั่น โอ๊ย ตกใจหมดพี่น้อง ตอนนี้อยุทงจ้ะอยุทงอยู่นะเพื่อนๆคิดถึงเพื่อนๆทุกคนเด้อ ตกใจหมดพี่น้องเส้นสั้นหมด สวัสดีจ้า เช้านี้ยายต่อกะ รังมดแดงอยู่จ้า รังมดแดงพาพี่น้องชมธรรมศาสตร์ก่อนจ้า ธรรมศาสตร์ธรรมชาติเดี๋ยวมึงก็จ้าเดี๋ยวมึงห้างมดแดงก่อนเคยมีอยู่เด้ ปีนี้ก็เคยมีอยู่แต่ว่าปีนี้คือบ่เห็นห้างบ่ เขาเจ้า เห็นหน้าเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าไม่เก่งโทรศัพท์เนาะ ตอนนี้ก็มาหา ตัดออกเนาะ พาพี่น้องซุ่มธรรมศาสตร์ไปเรื่อยๆก่อนเด้อจ้าเด้อ บ่มีคลิปลงจ้าก็ลงนี่ละ <laughs> ลงอายุว่าสั่นพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์เขาก็จะเปิดได้จ้านี่ เพิ่งจะเปิดได้เนาะ ขึ้นดงคือเก่าเจ้าจ้าขึ้นดงคือเก่า หากินคือเก่าจ้า เจ้านี่บ่ได้ไล่สดดอกจ้า เส้นสั้นหมดพอแล้วพอแล้ว พอแล้วจ้าพอแล้ว พอแล้วพี่น้อง มาหากิน ตอนนี้อยุทงจ้าอยุทงอยู่นะเพื่อนๆคิดถึงเพื่อนๆทุกคนเด้อ ตกใจหมดพี่น้องเส้นสั้นหมดอายุว่าสั่นพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์เขาก็จะเปิดได้จ้านี่ เพิ่งจะเปิดได้เนาะ เดี๋ยวเห็นบ่เนาะอยู่ทั้งเทิงคุณ สองห้างบักไงบ่เลยเลย นาเห็ดเจ็ดต่อกสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดคือเก่าเลยจ้าหมดอายุว่าสั่น ตกใจหมดเลยโอ้ยว่าสิบ่ได้ อันนี้มันย่ำหนาแรงเนาะจ้ะเดือน3เดือน4เดี๋ยวเห็นบ่เนาะอยู่ทั้งเทิงคุณ สองห้างบักไงบ่เลยเลย นาเห็ดเจ็ดต่อกสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดคือเก่าเลยจ้าเดี๋ยวเห็นบ่เนาะอยู่ทั้งเทิงคุณ จ้ะอยู่ทั้งเทิงคุณเด้อพี่น้อง หากินตามฤดูกาลหน้าเห็ดเดี๋ยวเห็นบ่เนาะอยู่ทั้งเทิงคุณ จ้ะอยู่ทั้งเทิงคุณเด้อพี่น้อง หากินตามฤดูกาลหน้าเห็ดยาบ้านเราหน้าแรง โอ้ เมืองก็จ้าเมืองนี่ เมืองห้างมดแดงก็จ้าอยู่กกเพาะต่อกับไปเก็บเห็ด วิถีชีวิตเนาะเศร้าไห้เศร้าหน้าเนาะจ้ะเนาะ อุ้ยห้างบางไงเนื้อพี่น้องสองห้างเลยจ้ะ พี่น้องสิ เดือน3เดือน4เดือน5ก็เป็นย่ำที่ยายต่อหาไข่มดแดงเลยจ้ะเนาะหาของป่า เป็นชีวิตประจำวันนะจ้ะเนาะ หาอยากตามฤดูกาลนะจ๊ะเนาะ หากินหาอยากตามฤดูกาลบ้านเราหน้าแล้ง โอ้ เมืองก็จ้าเมืองนี่ เมืองห้างมดแดงก็จ้าอยู่กกพอก เสียนสั้นหมดอายุว่าสั่นโอ๊ยตกใจหมดพี่น้อง หาอยากตามฤดูกาลนะจ๊ะเนาะ หากินหาอยากตามฤดูกาลยายต่อไปหากินหาอยากนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องส้มไปเรื่อยๆจ้ะ อุ้ยพอห้างไงเดี๋ยวได้พี่น้องบ้านเห็นหน้าเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าไม่เก่งโทรศัพท์เนาะ ตอนนี้ก็มาหาหมดอายุว่าสัน ตกใจหมดเลยโอ้ยว่าสิบไดี รังมดแดงอยู่จ้า รังมดแดงพาพี่น้องส้มธรรมศาสตร์ก่อนจ้า ธรรมศาสตร์ธรรมชาติ ตอนนี้ยุทธงจ้ายุทธงอยู่หน้าเพื่อนๆ